เป็นหนังที่ ไม่คิดว่าจะดูแต่ว่าพอมีเวลาก็เลือกจะดูหน่อยก็คือ Wrath of Man Wrath of Man เนี่ยเป็นหนังของผู้กำกับกายริชี่ซึ่งเป็นผู้กำกับที่ผมชอบมากคนหนึ่งนะฮะ แล้วก็นำแสดงโดยเจสันสเตแทม แต่หลังๆผู้กำกับอย่างกายริชี่แกก็เหมือนแบบ ผมรู้สึกว่าเหมือนหลุดๆบางทีทำหนังบางเรื่องที่แบบเฮ้ยสนุกนะ แต่ว่ามันดูก็ดูแหม่งๆดูแบบ พอไปทำหนังฟอร์มใหญ่แล้วเหมือนแกแหม่งๆแกเหมือนแบบคุมไม่ค่อยอยู่คุมโทนมีไอ้นู่นไอ้นี่เท่แต่ว่าอันนี้เหมือนคอย work คือเหมือนแบบ ถ้าเทียบกับหนังแกแบบยุคแรกๆที่แบบเป็นแบบหนังที่แบบเล็กๆหนังสนุกสนุกเป็นแบบหนังแบบอังกฤษอย่างเงี้ยมันแบบ เล็กๆมาเฟียตรงนู้นตรงนี้คือผมรู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันมันเหมือนมันหลุดไป Wrath of Man ตอนดูตัวอย่างผมก็ไม่รู้สึกอยากดูนะ แต่พอมีเวลาว่าง พอมีไอ้นู่นนั่นนี่ใช้ M Pass ที่แบบมันไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มอยู่แล้วเสียสามร้อยไปแล้ว โอเค ดู นะครับ และที่สำคัญเลยคือหนังแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับนะต่อไม่คุณไม่ใช่ M Pass ซื้อธรรมดาก็ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ spoil ก่อนเลยว่าแนะนำให้ดูนะครับ เพราะว่าผม ชอบมาก ชอบมากจริง เป็นหนังที่ชอบมาก คือ คือเข้าไปความคาดหวังคือไม่ได้เยอะด้วยซ้ำนะไม่ไม่ได้เยอะ คือเหมือนกับว่า warm ก่อนดูเจมส์บอนด์ warm ก่อนดู No Time to Die เป็นคน warm warm เป็นหนังดู warm เข้าไปดูแล้วแบบไอ้เหี้ยสนุกชิบหาย คือบางทีเรารู้สึกว่า หนังเจสันสเตแทมมันจะเป็นหนังที่แบบพยายามจะโชว์ศักยภาพของเจสันสเตแทมออกมาให้ได้เยอะที่สุด ซึ่งไม่ผิดนะฮะ ซึ่งไม่ผิดนะ เพราะว่าไอ้ที่กูมีพระเอกนักบู๊ คือเรารู้สึกว่าบางครั้งหนังอ่ะ มันถูกสร้างมาเพื่อ ให้พี่เจสันสเตแทมได้โชว์ฝีมือการเตะต่อย เพราะฉะนั้นมันจะมีฉากเตะต่อย ซึ่งเรารู้สึกว่าโอเคมันดีมันมีได้ก็ทำมีหนังเจสันสเตแทมคุณจะไม่ใช้หรอ แต่ในเรื่องนี้มันไม่ใช่ครับ เรื่องนี้มันคือพี่เจสันสเตแทมอ่ะเขามาเล่นเพื่อ ที่จะเป็นอุปกรณ์ให้กับบท อุปกรณ์ให้กับผู้กำกับ เพราะฉะนั้น ระหว่างที่เราดูเราไม่รู้สึกว่าเราดูหนังเจสันสเตแทมเรารู้เรารู้สึกว่าเราดูหนังสักเรื่องที่มีเจสันสเตแทมเป็นนักแสดงนำเพราะฉะนั้น นี่คือหนังที่คุณลืมไม่ได้เลยว่าจะเป็นหนังเตะต่อยเยอะ เพราะว่ามันเป็นหนังที่ค่อนข้างมีใช้เน้นความสมจริง ไม่ได้มีเตะต่อยเยอะ แล้วส่วนใหญ่ก็เป็นการยิงปืน เพราะว่ามันมีเกี่ยวกับการที่แบบปล้นรถขนเงิน ผมผมไม่อยาก spoil ลง detail เยอะ แต่ว่าอารมณ์เพราะว่ามันเกี่ยวกับการปล้นรถขนเงินเกี่ยวกับปล้นปล้นอะไรพวกเนี้ย อ่ะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันก็จะเป็นปืน มันจะเห็นว่าเฮ้ยมันบางครั้งก็มี long take บางครั้งก็มี long shot ซึ่งมันเป็นหนังที่ไม่จำเป็นต้องมี long long shot พวกนี้นะ คือผมอะ ดูอะผมรู้สึกว่าเฮ้ยมีก็เท่ดี แต่ถามว่าไม่มีได้ไหม ได้ แต่รู้สึกว่านี่คือความพยายามของผู้สร้างที่แบบ พยายามจะสร้างให้ ช็อต มันน่าสนใจอะนึกออกไหมคือไม่ใช่แบบว่าเอ้ยกูถ่ายตัดตัดตัดมาก็ได้แค่แบบฉากทางนี้ผมไม่อยาก spoil นะผมจะไม่ลงว่าฉากไหน ฉากแบบนี้มันไม่จำเป็นต้อง long take ก็ได้ตัดแบบอื่นก็ได้แต่เขาเลือกจะ long take เพื่อ ให้ฉากมันน่าสนใจให้มันมีความตื่นเต้นให้มันไม่เหมือนหนังเรื่องอื่นซึ่งเวลาดูหนังพวกนี้แล้วเราเราดูเห็นฉากนี้เราจะรู้สึกผมจะรู้สึกส่วนตัวนะว่า appreciate ว่าเฮ้ย คุณตั้งใจทำว่ะหนังเรื่องนี้เป็นแบบนั้นเป็นมีฉาก long take long shot มุมกล้องแปลกๆว่านี่อะไรหลายต่อหลายอย่างในเรื่องซึ่งผมรู้สึกว่ามันทำให้แค่เป็นหนังที่หนังปล้นหนังป้องกันการปล้นเนี่ยมันใส่น้ำหนักไปมากกว่านั้น สุดท้ายมันก็จะมีเรื่องราวของมันนะเรื่องราวของพี่ตัวละครเจสันสเตแทมไม่ทำไมมาเป็นคนปล้นรถหนงนนซึ่ง มาเป็นคนป้องกัน รถขนเงินอ่ะผมพูดอย่างนี้เป็นคนป้องกันรถขนเงินทำไมถึงมันต้องมาอยู่ตรงนี้ทำไมทำแบบนี้ซึ่ง มันมีเหตุผลออกมาแล้วเหตุผลมันก็มีน้ำหนักพอที่พอเราถึงองค์สามของเรื่องซึ่งความชิบหายทุกอย่างระเบิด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 ทุกอย่างมันรวมกันมันทำให้เราอินกับพี่เจสันแล้วก็เหมือนว่าเอาใจช่วยแกในในเรื่องได้ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะอยากจะเชียร์มากๆให้ดูในโรงเลยคือเรื่องของเสียงครับ นี่เป็นหนึ่งในหนังที่ ยิงปืนได้มันมาก คือคือในเรื่องมันยิงปืนมันมากแต่ว่ามันไม่เหมือน คือผมพูดตรงๆนะไม่เหมือน No Time to Die ไม่เหมือน Black Widow เลยเพราะรู้สึกว่าเรารู้สึกกระสุนปืนทุกนัดปืนทุกอย่างมันมีน้ำหนัก ไม่ว่าจะโดนยิงไม่ว่าจะเป็นคนยิงเรารู้สึกว่าทุกปืนมันมีแรงดีดบางอย่างออกมาซึ่ง ผมไม่รู้ว่าทำได้ยังไงอันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าทั้ง No Time to Die และ Black Black Widow มันไม่รู้สึกแบบนั้นแต่เรื่องนี้มันรู้สึกแบบนั้นคือกระสุนปืนระเบิดมีดปืนสั้นปืนยาวคือการยิงของมันมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่แบบเหมือนแบบ Black Widow ผมรู้สึกว่าปืนมันสั่วมากมันดูเบามันดูเออเออว่าแต่เรื่องเนี้ยทุกนัดที่โดนคือแบบรู้สึกว่ามันมีแรงกระแทกมี เลือดมีอะไรบางอย่างที่แบบรู้สึกว่ามันมีน้ำหนักแล้วตอนยิงยิงในในองศาของเรื่องที่มันยิงกันเยอะมากแล้วมันปึ้งปึ้งปึ้งแบบเสียงรอบตัวรอบทิศคือเหมือนว่า มัน design sound มามันดีไซน์ทุกอย่างมาเพื่อให้แบบ หนังเรื่องนี้มันแบบมันมันใช้พลังของโรงภาพยนตร์โดยเฉพาะในแง่ของเสียงออกมาได้แบบได้สุดยอดมากๆแล้วมันมากคืออย่างที่บอกบอกมันมีแต่ยิงกันนะแต่ว่าเขาทำออกมาได้ดีจนแบบเรารู้สึกว่าสนุกอ่ะ เออมันสนุกมันตื่นเต้นเห็นตัวละครโดนยิงโอ้โหมันแบบมันมันอ่ะผมใช้คำว่ามันแม้ว่าจะไม่ต้องมันแสดงเห็นว่าเฮ้ย ต่อให้มันไม่ต้องเป็นแบบแฟรนไชส์เจมส์บอนด์ไม่ใช่แฟรนไชส์ Mission Impossible แต่ว่ามันก็จะมีคนที่ทำหนังออกมาได้แบบได้ไปสนุกได้ดีได้ตื่นเต้น แล้วก็ได้มันมากขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นแนะนำมากๆ Wrath of Wrath of Man ผมไม่รู้มันออกเสียงถูกหรือ Wrath คือความโกรธของของชายคนนี้ ว่าง่ายๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำเลยคือสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าผมชอบอันนี้มากกว่าจอห์นวิกซะอีก จอห์นวิกมันจะมีความ เวอร์มันมีความ set up ของโลกแต่อันนี้พอมันมันตัด อันนั้นซึ่งผมรู้สึกว่า มันเหมือนเป็นไขมันเหมือนกันนะในจอห์นวิกไอ้พวกนี้แต่คะแนนมันเป็นส่วนไขมันที่อร่อยมันก็โอเคแต่หนังเนี้ยพอมันปัดไขมันตรงนั้นออกมันก็เหลือแต่พื้นฐานของของตัวละครพื้นฐานการเล่าเรื่องพื้นฐานการสร้าง set piece ซึ่งพอมันไม่ได้เวอร์ขนาดเป็นจอห์นวิกว่าต้องเป็นนักฆ่าที่เก่งมากๆมันเป็นเหมือนกันแค่เป็นแค่ทีมนี่ก็ที่มาปล้นกับทีมที่ป้องกันการปล้นอ่ะ แล้วก็ element บางอย่างที่มันใส่ใส่โยนโยนเข้ามามันทำให้หนังสนุกแล้วมันก็สมจริงมาก ถ้าคุณจำกันได้จอห์นวิกมันจะมี มันจะมีตอนหนึ่งที่แบบเอ้ยใส่ชุดกระสุนปืนกันกระสุนปืนแล้วเรารู้สึกว่าโอ้มันมันจอห์นวิกออกไปยิงก็ไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่แต่อันเนี้ยพอมันมี element ที่คล้ายๆกันแบบนั้นในเรื่องแต่ว่า มันทำออกมาได้รู้สึกว่าสมจริงมันทำออกมาได้ทำให้เรารู้สึกว่ามันสนุกมันตื่นเต้นแม้ว่าจะมีตัวละครที่ยิงไม่เข้าแต่มันก็จะมีหนทางในการที่เอาชนะตัวละครพวกนั้นได้ อย่างสนุกแล้วก็ไม่ได้เวอร์วังอลังการจนจนมันตลกจนเกินไปแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า ตื่นเต้นเราจะช่วยว่าพระเอกมันจะเอาชนะได้ยังไงวะมันจะป้องกันได้ไงวะมันดูแบบไม่น่าจะทำได้เลยนะครับ ก็แนะนำมากๆ Wrath of Man อยากให้ดูอยากให้ไปดูเพราะมันเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับถ้าใครรู้สึกว่า เฮ้ย No Time to Die แม่งแพงว่ะ อยากจะดูอะไรสนุกสนุกเป็นหนังแอคชั่นเหมือนกัน Wrath of Man ก็ก็น่าจะเป็นคำตอบได้อยู่เหมือนกันนะครับ